Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 ตัวละครที่บทโคตรแกงในเนื้อเรื่องของเกม Genshin Impact กันนะฮะ แกงในที่นี้เนี่ยเราพูดถึงบทนะ ในเนื้อเรื่องไม่ได้พูดถึงความสามารถนะ ไม่งั้นเนี่ยอย่างไซโน่เนี่ยก็โดนแกงแน่นอน หรือไม่ได้พูดถึงความสูงนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นเซียวที่โดนแกงนะ แต่เราพูดถึงบทนั่นเองนะ ก็มาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างที่บทบาทในเนื้อเรื่องเนี่ยโดนแกงจนคนเข้าใจผิด หรือแกงจนคนเล่นสงสารก็มีนะคำว่าแกงก็แปลว่าโดนแกล้งนั่นเองสำหรับใครที่อาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้นะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราก็ได้คัดมาถึง 5 อันดับด้วยกัน จะมีตัวใดบ้างก็โดนได้เลยนะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยคิดว่ามีตัวอื่นที่โอ้โหบทโดนแกงเช่นกันในเนื้อเรื่องเนี่ยที่นอกเหนือจาก 5 ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาไว้ได้เผื่อรวบรวมเป็น EP 2 นะสำหรับวันนี้จะมีตัวใดบ้างนั้นก็ติดตามชมกันได้เลยแต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับและฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับผม Lucky Coin Season 3 เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนบนรถครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย มาดูกันเลยดีกว่าว่าอันดับที่ 5 นะเริ่มต้นจะเป็นตัวไหนนะ ก็ขอยกให้โกโดนั่นเองพลเอกของกองทหารแห่งเกาะวัทัสมิ ที่ต้องย้อนไปสมัยเมืองอินาซุมะเลยนะ ซึ่งโกโดเองเนี่ยได้รับความเคารพความชื่นชมและความรักจากหมู่ทหารเป็นอย่างมาก ภายนอกเนี่ยเป็นคนที่ดูจริงจังเข้มแข็งกล้าหาญมีความเป็นผู้นำแต่พอเจอกับยาเอะมิโกะนั้น สิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เหลืออยู่เลย <laughs> เพราะโกโดเนี่ยมันจะโดนยาเอะแกล้งบ่อยๆ เช่น จะจับหางบ้างจะจับหู หรือจับมาแต่งคอสเพลย์ก็มี จนทำให้โกโดเนี่ยต้องหลบหน้ายาเอะตลอดเพราะว่าเขามองว่ายาเอะนี่น่ากลัวสุดๆ ไม่ถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้เลยนะ และเรื่องที่โกโดเนี่ยถูกแกล้งหนักที่สุดก็คือเขาถูกยาเอะมิโกะใช้มาเป็นต้นแบบให้กับคุณฮินะ อธิบายก่อนว่าคุณฮินะเนี่ยเป็นตัวละครนะ เป็นตัวละครของตัวละครในเกมอีกทีหนึ่ง <laughs> อยู่ในคอลัมน์เรื่องอลเวงรายเดือนที่ถูกตีพิมพ์ในนิตยสารของสำนักพิมพ์ยาเอะสำหรับใครที่อาจจะลืมไปแล้วยาเอะเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ ในประเทศอินาซุมะด้วยนะฮะ ซึ่งเนื้อหาในคอลัมน์เนี่ยเป็นแนวให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตและความรัก โดยคุณฮินะเนี่ยจะเป็นคนตอบกลับเหมือนเป็นนามปากกา คนที่มาปรึกษาผ่านคอลัมน์นี้ประมาณ Q&A อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยฮิตมากๆในอินาซุมะ มีชมรมแฟนคลับของคุณฮินะก่อตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณฮินะหน้าตาเป็นยังไง แต่หลังจากใน Hangout ของโกโร่เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยหน้าตาของคุณฮินะออกมานะ เป็นเหมือนพี่สาวผู้งดงาม อ่อนโยนใจดี ถามอะไรตอบได้ ก็ยิ่งทำให้ความนิยมเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก หลายคนเนี่ยหลงรักคุณฮินะแบบจริงจังหัวปักหัวปำเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออิโตะนั่นเองที่เป็นแฟนตัวยงเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งต้นแบบของคุณฮินะเนี่ยก็คือโกโร่นี่เองโกโร่เนี่ยเป็นคนเขียนตอบคอลัมน์นี้แต่ความพีคคือเจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลยว่าตัวเองนี่แหละคือคุณฮินะนะแกงสุดๆไปเลยและสาเหตุที่โกโร่เนี่ยมาเขียนคอลัมน์ให้ยาเอะได้เนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือในตอนที่คำสั่งล่าวิชั่นสิ้นสุดลง โกโร่ก็ได้รับงานพิเศษนะจากสำนักพิมพ์ยาเอะก็คือการเขียนตอบคอลัมน์นี่แหละถึงโกโร่จะไม่ชอบยาเอะแต่เขาก็บอกว่าเขาชอบงานนี้มากๆนะหมายถึงว่าไม่ชอบยาเอะแต่ชอบงานการเขียนนะ ซึ่งโกโร่เองเนี่ยก็ไม่ได้มีความเอะใจเรื่องคุณฮินะเลยนะแล้วในอีเวนต์ patch 4.6 เนี่ยอันนึงมันจะมี standee ของคุณฮินะไปตั้งโชว์ในงานด้วยซึ่งโคโคมิเนี่ยเห็นก็สงสัยว่าทำไมมันดูคล้ายๆใครบางคน และที่ตลกสุดๆคือโกโร่ก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเหมือนใครช็อตนี้คืออย่างฮานะคือมันเอามาจากตัวเองชัดๆเลย ก็นี่แหละตัวแรกของเรานะ <laughs> อันดับแรกก็นานแล้วไปต่อที่อันดับต่อไปดีกว่าอันดับที่4นะนั่นคืออิโตะนั่นเองนะเพิ่งเอ่ยถึงไปเมื่อกี้ด้วยต่อเลยแล้วกันนะฮะเริ่มตั้งแต่ตอนที่ไรเดนเนี่ยประกาศคำสั่งล่าวิชั่นอิโตะเนี่ยเป็นหนึ่งในคนในอินาซุมะนะที่ไม่ยอมจำนนจนถูกซาระไปยึดวิชั่นถึงที่แล้วก็ไปท้าเขาสู้นะสุดท้ายเนี่ยอิโตะแพ้ถูกยึดวิชั่นไป <laughs> แล้วปรากฏว่าในวันที่ไรเดนเนี่ยยกเลิกคำสั่งล่าวิชั่นอิโตะก็ได้พาลูกน้องไปหาวิชั่นของตัวเองแล้วก็ให้ไปหาบนสุดบนรูปปั้นเทพสายฟ้าหาไงก็หาไม่เจอนะจนสุดท้ายลูกน้องบอกว่าวิชั่นของอิโตะนั้นอยู่ต่ำสุดจนฐานรูปปั้นเลยนะอิโตะเลยโมโหมากนะโอ้โหแม่วิชั่นตัวเองไปอยู่ล่างสุดซะงั้น แล้วคือเนื้อเรื่องของอิโตะเนี่ยต้องบอกว่าโดนแกงเรื่องยิบย่อยเยอะมากๆเช่นแบบเคยติดคุกมาหลายครั้งเพราะไปก่อความวุ่นวายอย่างเงี้ยแล้วชิโนบุต้องมาช่วยประกันตัวไปแย่งขนมเด็กอะไรเงี้ยคือเป็นตัวฮาตัวโดนแกงประจำเกมอยู่แล้วนะและในบทพูดของตัวละครไรเดนน่ะที่เกี่ยวกับอิโตะเนี่ย พูดว่าใครนะ <laughs> คือไรเดนกูไม่รู้จักนะโอ้โหสุดยอดคือทุกตัวรู้จักกันหมดนะส่วนใหญ่เกมเนี่ย ยกเว้นอิโตะนี่คือเพื่อให้โดนแกงเลยนะแต่เรื่องที่โดนแกงหนักที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของคุณฮินะนี่แหละเพราะอย่างที่บอกไปอิโตะเป็นแฟนคลับตัวยงเลยของคุณฮินะติดตามคอลัมน์อันเนี้ยเป็นประจำมองฮินะเป็นที่ปรึกษาชีวิตเลยเป็นพี่สาวที่อ่อนโยนและจริงใจนะฮะ ซึ่งมันจะมีอยู่ในอีเวนต์งานประชันความกล้าที่อิโตะกับโกโร่เนี่ยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องคุณฮินะโอ้โหอย่างปั่นอิโตะก็เล่าประมาณว่าเนี่ยก่อนหน้านี้นะเคยตกปลาตัวใหญ่ขึ้นมาได้มันใหญ่มากจนปวดหัวเลยว่าจะทำยังไงดีก็เลยเขียนจดหมายไปหาคอลัมน์เรื่องอลเวงรายเดือนคุณฮินะเนี่ยตอบจดหมายมาอย่างไวเลยแหละเป็นคนที่อ่อนโยนจริงๆเลย โกโร่ก็บอกว่าบังเอิญจังฉันก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่พอดีเลยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกจะเห็นปัญหาคล้ายๆแบบนี้แหละ <laughs> อิโตะได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับมาว่าปัญหาที่ตัวเองตกปลาขนาดใหญ่เริ่มได้น่ะเหรอ ก็คือตอนนั้นเนี่ยไพมอนกับนักเดินทางคือเหวอมากว่าอิโตะจะรู้ความจริงแล้วว่าโกโร่เป็นคนเขียนคอลัมน์นะ แต่ก็สไตล์อิโตะนะก็พูดว่าเอ้าบนโลกนี้มีคนอื่นที่ตกปลาได้แบบเขาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหคือไม่มีความสงสัยเลยนะเป็นซีนที่เอาฮาล้วนๆนะฮะ แล้วมันก็จะมีในอีเวนต์ patch 2.7 ด้วยในมหกรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่งแก๊งอาราทาคิมี standee คุณฮินะมาวางในงานตัวเองด้วยนะก็ไม่รู้อิโตะไปเอามาจากไหนไปขโมยมาหรือเปล่า ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยอิโตะรู้ความจริงว่าฮินะคือโกโร่น่าจะช็อกมากๆเลยนะหรืออาจจะชอบยิ่งกว่าเดิมก็ได้ <laughs> ก็น่าสนใจมากสำหรับเนื้อเรื่องของคู่นี้แต่ว่าก็ไม่รู้จะมีบทสรุปหรือเปล่านะฮะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 3 ดีกว่ายังมีต่ออีก 3 ตัวสำหรับตัวละครที่บทโดนแกงนะตัวละครที่ 3 เขาก็คือคาชินะนั่นเองนะเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากๆนะคือเปิดมาในเนื้อเรื่องนัทรันเนี่ยคาชินะเหมือนเป็นตัวน่าจะเป็นตัวแรกในทวีปนั่นเลยที่รู้จักกับเราอะตอนแรกได้ feel เฮ้ยเป็นคู่หูเราหรือเปล่าแบบเป็นแบบ ตัวเทพอะประจำทวีปอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายครับน่าสงสารมากคือเป็นกระสอบทรายประจำนัทรันเลยก็ว่าได้นะ เช่นครั้งแรกเนี่ยตอนที่คาชินะกำลังจะลงแข่งงานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอะ ในเผ่าไม่มีใครอยากรับน้องเข้าทีมเลยคนในเผ่ามองว่าคาชินะค่อนข้างประหม่าไม่มั่นใจในตัวเองคือแต่จริงๆน้องเก่งมากเลยแหละนะเราเองนักเดินทางเนี่ยก็เลยเสนอตัวเข้าร่วมทีมนะแต่กฎเขาห้ามคนนอกลงแข่งก็ยังดีโมลานี่นะก็ไปเข้าร่วมทีมกับคาชินะในท้ายที่สุดแล้วก็ชนะศัตรูจนเข้ารอบลึกๆมาได้ แล้วจนรอบสุดท้ายเนี่ยมันจะมีฉากที่คาชินะเนี่ย ต้องเจอกับโมลานี่คือเหมือนประลองกันอะแล้วคาชินะก็เอาชนะไปได้ด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดาถึงตอนเนี้ยยังไม่แกงมากเท่าไหร่นะแต่ที่แกงน้องเนี่ยต้องบอกว่าต่อจากนี้แหละก็คือหลังจากที่คาชินะเนี่ย เอาชนะโมลานี่ได้น้องก็ได้เป็นหนึ่งในผู้กล้าเข้าร่วมสงครามผู้พิทักษ์ราตรีแต่ว่าหลังจากการต่อสู้ในสงครามผู้พิทักษ์ราตรีนั้นทุกคนรอดออกมาได้ยกเว้นคาชินะนะเขาบอกว่าคาชินะเป็นคนเดียวที่เสียชีวิตในนั้นโอ้โห ช็อกเลยแต่ไม่ต้องตกใจเพราะในนั้นรันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าพิธีคืนวิญญาณที่มันจะชุบคนตายจากการต่อสู้ในอาณาจักรราตรีขึ้นมาได้นะแต่ความแกงซ้ำแกงซ้อนนะมาไม่ง่ายด้วยเพราะระหว่างทำพิธีคืนวิญญาณนั้นน่ะที่ลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์ปรากฏว่าไม่สามารถชุบคาชินะขึ้นมาได้นะ แถมตอนนั้นเนี่ย NPC ลุมด่าตึมเลยประมาณว่าเนี่ยคาชินะไร้ประโยชน์ตอนเข้าไปสู้เนี่ยกลัวใช่ไหมล่ะเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้เลยออกมาไม่ได้คือโดนเม้ามอยสนุกปากเลยจนทำให้เทพไฟเนี่ยต้องหาวิธีไปช่วยและสุดท้ายก็ช่วยน้องออกมาสำเร็จนะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีฉากโชว์เทพของคาชินะอีกต่อไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากโดนแกงนะคือตอน 5.0 นะคาชินะโดนอยู่คนเดียวโดนหนักจริงแต่พอหลังจากน้องฟื้นมาได้เนี่ยโอเคนิดหน่อยก็เหมือนจะจางๆไปแล้วก็ไม่ได้มีบทไปเน้นอีกสักเท่าไหร่นะก็ยังดีนะไม่งั้นจะโดนแกงมากกว่านี้ก็ประมาณนี้สำหรับอันดับที่3ของเรานะ มาพบกับอันดับที่2กันดีกว่านั่นก็คือ venti นั่นเองนะเทพกระสอบทรายนะ <laughs> venti เนี่ยเป็นเทพที่น่าจะโดนแกงหนักสุดแล้วในเรื่องของภาพลักษณ์นะหลายคนมองว่าไม่สมกับเป็นเทพเหมือนเทพคนอื่นๆเพราะ venti เนี่ยมันจะมีภาพจำคือขี้เมาแบบหนักมากๆในเนื้อเรื่องนะเช่นขณะที่ venti ไปขโมยเหล้าของดิลุกในร้านแต่ถูกจับได้อะไรเงี้ยหรือในอีเวนต์อิโรโดริที่ venti ไปเที่ยวอินาซุมะเนี่ยก็บอกว่าเดินทางมากับเรือขนไวน์ของคนรู้จักที่มอนสเตด แล้วก็เมาแล้วเผลอหลับในกล่องไวน์มันโผล่ที่เมืองอินาซุมะอะไรกันครับเนี่ยหรือเขาบอกว่า venti เคยเมาจนเผลอเทไวน์ใส่หัวของ zhongli ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมาจากไอเทมปีกฉลองครบรอบ1ปีเนื้อหามันยาวและต้องตีความด้วยนะแต่เราสรุปมาให้แล้วโดยที่ประเด็นมันอยู่ที่บรรทัดหนึ่งที่บอกว่าต่อมาหินก็ได้ตอบรับและได้หยิบผ้าขึ้นมาเช็ดหน้าและพูดว่าการแสดงของท่านยอดเยี่ยมไม่มีใครเทียบได้แต่ถ้าครั้งต่อไปท่านเมาและเทไวน์ลงบนหัวข้าอีกแล้วก็ข้าจะโกรธท่าน คือจากประโยคเนี่ยก็สรุปได้ว่า venti เทไวน์ใส่หัว zhongli นั่นเองนะแล้วก็อารมณ์ว่าอย่ามาเทใส่หัวกูอีกนะไม่งั้นข้าจะโกรธท่านนะครับคือเรื่องเกรียนเยอะมากนะเช่นเคยไปขโมยคทาของเทพน้ำแข็ง โดยวางไม้เท้าฮิริเชลไว้แทนอะไรเงี้ยขโมยได้ยังไงโอ้โหคือทั้งเทพด้วยทั้งเกรียนด้วยนะ แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจว่า venti เป็นเทพขี้เมาไม่สนใจเมืองไร้สาระไปวันๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยความจริงที่ไม่ได้เล่าผ่านในเกมตรงๆเนี่ยคือ venti ช่วยปกป้องเมืองมาตลอดเหมือนกันนะเช่นตอนเมืองถูกดูรินบุก venti ก็เป็นคนช่วยจัดการ เวลาเมืองเจอภัยต่างๆนะแอบช่วยตลอดแต่ว่าภาพลักษณ์บุคลิกตัวละครเนี่ยก็ดูแกงไปหน่อยก็เลยทำให้หลายๆคนยิ่งเป็นตัวละครในเกมเนี่ยเข้าใจผิดกันไปนะครับก็นี่แหละคือเทพที่โดนแกงหนักมากเป็นอันดับที่2ของคลิปนี้และจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงความสามารถในเกมเนี่ย venti ก็ ใช้คำว่าโดนแกงได้นะเพราะอาคอนเกมเนี่ยทุกท่าเนี่ยเทพหมดตั้งแต่เทพหินยันเทพไฟเนี่ยเก่งหมดทุกตัว ยกเว้นเทพลมตัวเดียวนะโอ้โห แม่ทุกวันนี้ยังไม่มีใครเล่น venti เนี่ยใน abyss เลยนะ ขนาดเอามอนตัวเล็กๆมาอวยแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะเก่งอยู่ดีนี่ก็คือโดนแกงซ้ำแกงซ้อนเลยนะฮะ แต่แกงขนาดไหนก็ยังไม่เท่าตัวละครนี้ที่เป็นอันดับที่1แห่งการโดนแกงของ Genshin Impact ฉายาเขาคือกระสอบทรายแห่งเกนชิน <laughs> ไม่มีใครที่ไหนแทนที่เขาได้อีกแล้วก็คือชายหรือ tartaglia นั่นเองนะโดนแกงหนักมากๆนะคือเปิดเกมมาเนี่ยประมาณเท่อยู่ประมาณแผ่นเดียวนะน่าจะใช้คำว่าเนื้อเรื่องบทเดียวแล้วจังหวะที่โอ้โหแปลงร่างสู้กับนักเดินทางอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็แพ้เราด้วยซ้ำแล้วในเนื้อเรื่องเนี่ยสู้กับใครก็ไม่ค่อยชนะนะคือเป็นเหมือนถึงผู้บริหารของฟาทุยอ่ะในเนื้อเรื่องเนี่ยบอกว่าเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่เก่งการต่อสู้ใช้อาวุธได้หลากหลายรูปแบบในวัยเด็กเคยตกลงไปใน abyss และได้รับการฝึกฝนการต่อสู้จากอาจารย์สเกิร์กซึ่งสมัยนั้นสเกิร์กนี่ได้ยินแค่ชื่อนะยังไม่ได้เห็นหน้าเลยเห็นหน้าเมื่อ5 ปีผ่านไปเนี่ยแต่มีบทเมื่อไหร่ในเนื้อเรื่องเนี่ยยับทุกทีเลยนะฮะอย่างศึกแรกในหลีเว่เนี่ยอ่ะก็สู้กับนักเดินทางตอนนั้นไปหาโนซิต แล้วก็มาเจอกับเรานะแล้วก็เข้าใจผิดว่านักเดินทางเอาโนซิตไปแล้วก็เลยท้าเราสู้แล้วตอนแปลงร่างนะคือเท่สุดๆเป็นร่างเนตรมารไงแต่ก็เท่ได้ไม่นานนะเพราะสุดท้ายก็แพ้เรานะบางคนอาจจะบอกว่าไม่แพ้แค่อาจจะสูสีเฉยๆอ่ะก็ใช่ความแกยังไม่หมดตอนท้ายในเนื้อเรื่องเมืองหลีเว่เนี่ยก็มาเฉลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยชายเนี่ยถูกหลอกใช้มาตั้งแต่ต้นโดยคนที่รู้เรื่องเนี่ยมี zhongli กับเทพน้ำแข็งแล้วก็ซินยอร่าที่เขาเนี่ยแอบไปทำดีลกันไว้แล้วให้ฟาทูมาสร้างความปั่นป่วนแล้วไปปลดผนึกของโอเชียลอะไรต่างๆเนี่ยโดยแลกกับโนซิตนั่นเองนะก็คือพี่แกเหมือนเป็นอารมณ์เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งอะ ไม่รู้เลยเลยนะแล้วซินยอร่าก็อ่ะเอาโนซิตของ zhongli ไปตามข้อตกลงนะฮะ ยังไม่จบเมืองหลีเว่ว่าโดนแกงหนักแล้ว ตอนเนื้อเรื่องเมืองฟอนเทนพี่ชายแกก็กลับมานะกลับมาแล้วนะกลับมาโชว์เท่หรือเปล่าเปล่าแล้วกลับมาโดนแกงนะฮะอยู่ดีๆเขาก็โดนจับขึ้นมาศาลพิพากษาโดยพี่นิวิเลตซึ่งตัวของชายเนี่ยก็งงเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้ผู้ร้ายตัวจริงก็ถูกจับไปแล้ว แล้วชายเนี่ยก็ถูกเอามาให้ไอตัวประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมเนี่ยตัดสินว่าผิดไหมแล้วก็คือผิดเฉยเลยนะ ตอนนั้นชายก็คือแบบโอ้โหมันไม่ยอมรับแม่อะไรเนี่ยมันยุติธรรมตรงไหนฉันไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเปิดฉากสู้หุ่นยนต์ตำรวจในศาลน่ะเป็น cutscene เลยนะอาจจะสู้ไปสักพักเนี่ยชายครับจะเหมือนงัดพลังแล้วจะแปลงร่างเนตรมาแล้วอยู่ดีๆพี่นิวเหล็กก็เหมือนทำท่าแค่เหมือนก้นยกขึ้นจากบัลลังก์พุ่งลงมาใส่ชายปุ้ง ฉากเดียวประมาณครึ่งวินะชายคือสลบนอกคาที่ไปเลย <laughs> คือผิดคาดสุดๆโอ้โหนึกว่าจะสู้กันเอาเปล่าตัดจบเลยนะครับอย่างแกงนะครับยังไม่จบอีกชายเนี่ยก็ถูกจับไปขังคุกที่ป้อมปราการเมโรพายเป็นนักโทษที่แท้ทรูและหนีมาได้แต่ก็ดัน <laughs> ซวยไปเจอกับนาวานอีกโอ้โห แล้วก็คือไปสู้กับนาวานอยู่คนเดียวอะสู้นานเลยนะจนถึงตอนที่นาวาโผล่มาที่โรงอุปดากรทำให้พี่นิวเหล็กต้องเข้าต่อสู้กับมันด้วยหลังจากนั้นชายก็ได้ตามนาวานออกมาสู้กับมันอีกรอบก็ได้ซีนนิดนึงนะจนสามารถไล่นาวาลงไปในมิติแห่งน้ำทะเลบรรพกาลได้และพี่ชายของเราเนี่ยก็สลบไปจนสุดท้ายพอพี่นิวเหล็กร่วมมือกับนักเดินทางเนี่ยโอเคแล้วก็สู้กับปาวานได้ชนะปุ๊บแต่พอเราชนะเสร็จปุ๊บซีนต่อจากนั้น ก็จะเป็นการปรากฏตัวของสเกิร์กที่มีชายสลบอยู่ข้างๆขาด้วย ก่อนที่สเกิร์กเนี่ยจะโยนชายเข้าไปในช่องว่างมิติซึ่งฉากโยนเนี่ยยังกับโยนของเล่นนะช็อตนั้นคืออย่างปั่นนะแบบถ้าเป็นแฟนคลับ tartaglia นี่น้ำตาไหลแน่นอนนะโยนเหมือนโยนของเล่นเข้าไปใน portal น่ะจากนั้นหลังจากที่เราได้คุยกับสเกิร์กนิดหน่อยเนี่ยไพมอนก็จะบอกว่าเนี่ยชายเนี่ยเขาบอกว่าสเกิร์กเป็นคนพูดน้อยนะสเกิร์กก็ตอบกลับมาว่าฉันแค่ไม่มีอะไรจะพูดกับคนอ่อนแอเท่านั้นพวกเธอสามารถเอาชนะนาวาโดยไม่ต้องอาศัยพลังจากนอกโลกเพราะฉะนั้นพวกเธอมีสิทธิ์ที่จะคุยกับฉันคือจากอันนี้สเกิร์กกำลังจะสื่อว่าที่เขาดูพูดน้อยกับชายเพราะว่าชายอ่อนเกินไปเป็นคนอ่อนแอก็เลยไม่อยากคุยด้วย <laughs> คือคิดว่าขนาดอาจารย์แท้ๆเนี่ยยังมีบทพูดแกล้งลูกศิษย์อ่ะก็นี่แหละทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็สมฉายาของเขาเลยนะก็คือ tartaglia ชายกระสอบทรายแห่งเกนชินนะ และนี่แหละก็คือ 5 อันดับตัวละครที่บทโคตรแกงในเรื่องของเกม Genshin Impact เห็นด้วยหรือไม่เนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะ <laughs> มีตัวละครตัวไหนคิดว่าโดนแกงเหมือนกันหรือเอาอย่างน้อยใกล้เคียงกับชายก็ได้ก็ลองคอมเมนต์มาแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่มีอีกแล้วนะอันดับหนึ่งนี้ชัดเจนมากอันดับที่2อาจจะพอมีแบบแคนดิเดตตัวอื่นแต่อันดับที่1เนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด sub ช่องเรากับเพจเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย